อืมอย่างหนึ่งสองสามเซ่รัง อ่ะ เดี๋ยวผมวามคอยมาย้อนนะครับ คอยมาย้อนคอยมาย้อน เรามาสำรวจก่อนวันนี้ สวัสดีครับพบกับช่อง ที ที Family นะครับ วันนี้ผมอยู่ในสวนยางนะครับ เรามาแลกนะครับว่าในสวนยางยังอะไรมั่ง ก็ที่เห็นเห็นโย มีต้นเบลนะครับ ต้นพออะไรบ้างเนี่ย และถึงอ่ะมีมาตัวกันครับคุณเจ้ากล้วย หญ้าก็เป็นหญ้าค่านะครับแถวนี้ นี่ยานปอดครับ เออผมพบอะไรครับ ผมเดินแล่พานเปิดอะไรเงี้ย ไอ้ยา เพื่อนเพื่อนเห็นไหมครับว่าอะไรน้องๆนาน อืมร่างหมดแดง อืมอย่างหนึ่งสองสามเซ่รัง อ่ะ เดี๋ยวผมวามคอยมาย้อนนะครับ คอยมาย้อนคอยมาย้อน เรามาสำรวจก่อนวันนี้ อ่า ก็ในป่ายางแต่ละทีมันก็มีไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ไอ้นี่อันนึง ต้นเข่งกับเข่งเข่ง อันนี้รังได้รังเอียดแต่ว่า อ่าอันนี้เขาเรียกว่าเข่งเข่ง ที่เอิญไม่รู้เรียกว่าพือนะแต่ว่าที่บ้านเรียกว่าเข่ง อันนี้ตอน ยับยิวนะ แต่ว่ายัง ไม่มีลูกมาที่ช่วงนี้ อย่างที่บอกนะยานป๊อตยานป๊อต นะครับยานป๊อต อ่านั่นจอมปลวกครับจอมปลวก นี่ปลวกปลวกปลวก เอียดเอียดผมเอาแม่ได้แถวนี้ ผมมาขุดเอา ตัวย่างพญาไปกินแม่แหละ อ่านี่ต้นมะ ต้นว่ากับต้นว่าอืมไล่รังกันตรงนี้ ไอ้ย่าเห็นไหมครับ รังเอียดแต่ว่านี่นี่นี่รังมดแดง อืม มาย้อนวะครับผมว่า น่าว่าได้สักมือละ ร้อยอะครับไข่มดแดง ถ้าอยากกันโลไล่บาทมาแล้วนี่ นี่ครับ นี่คือรังมดแดงนะครับ เอาไปพัดหรือว่าเอา ไปกินร้อย ลูกใหญ่แล้วจะไว้ ฝนตกกันอะไรขึ้นน้ำครึ่งมาแล้ว นัวเก้งครับเก้ง เก้งนี้เอาไว้ไอ้ลูกไก่กินแล้วเล็กนู้น มาหาเนื้อเอาไปให้ลูกไก่กิน นี่ก็รังเลยกับมดแดง อ่าตำ ปลวกจอมปลวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ ก็มีต้นพอต้นไรปัญญาครับ โอเคนะครับพบกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ